สวัสดีค่ะชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับหมอโบค่ะหมอโบดูดวงสื่อไพ่ Bowtarot นะคะ ก็เข้ามาถึงเดือนกันยายน 2566 แล้วนะคะ เรื่องของ การงานการเงินสุขภาพและเสริมดวงนะคะ ช่องนี้ห้องนี้คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูเรื่องเกี่ยวกับ ทั่วไปก่อนนะส่วนเรื่องของความรักนะคะจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งดูเต็มๆเลยนะคะส่วน คลิปนี้นะคะจะดูทั้งเรื่องของการงานการเงินสุขภาพและเสริมดวงอย่างไรให้เฮงให้ปังนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะคะจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปนะคะทุกๆการทำนายดวงเลย นะ อ่ะทีนี้ เรามาเริ่มดูจากเรื่องของการงานก่อนนะ การงานจะเป็นอย่างไรชาวราศีมังกรในเดือนกันยายน ดูสิ การงานโอ้ชาวราศีมังกร มองว่า ในเดือนนี้ งานหนักงานเหนื่อยแทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยคือมันเยอะเหลือเกินนะคะไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายยังไงก่อนดี แต่ว่ามีมือที่มองไม่เห็นเข้ามาช่วยนะชาวราศีมังกรคือไม่ว่าจะหนักจะเหนื่อยจะยังไงก็ตามมีเรื่องราวร้อยแปดพันเก้าเข้ามายังไงก็ตามแต่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้ผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็น คนที่เรารู้จักก็ได้หรือใครก็ได้หรือแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ปกปักรักษานั่นเองค่ะเพราะมันมีมือที่มองไม่เห็นหรือบางคนอาจจะได้ไปขอพรมาก็ได้นะคะขอให้การงานการเงินราบรื่นอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยผ่านไปได้นั่นเองนะแต่ชาวราศีมังกรเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้แต่ไม่พูดไม่แสดงออกค่ะคนรอบข้างเลยไม่รู้ว่ายังไงดีคิดอะไรคิดวางแผนอะไรอยู่ก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงด้วยซ้ำบางทีนะคะ ชอบทำงานเกินตัวด้วย นะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกบ้างนะคะนี่ช่างมันเถอะไพ่ช่างหัวมันขึ้นมาอะไรที่มันหนักเกินตัวมันทุกข์เกินไปหรือไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องรับผิดชอบก็ปล่อยบ้างไปเถอะ เอาเรื่องที่ตัวเองต้องทำดีกว่านะคะโฟกัสดีกว่าไม่อย่างนั้นจะเข้าเนื้อนะเห็นไหมเนี่ยจะไพ่จะขึ้นมาสื่อหลายหลายหลายอย่างเนี่ยขึ้นมาพร้อมเพรียงกันเลยไม่อย่างนั้นจะเข้าเนื้อทำงานเป็นคนที่ทำงานหนัก งานเยอะและที่สำคัญคือ ทำทุกอย่างจนเกินไปอ่ะเดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อมันมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่า ผิดพลาดได้นะคะ แต่เป็นคนที่ทำอะไรระวังอยู่นะแต่มัน ในเมื่อว่ามันเยอะเกินไปอะค่ะมันก็เลยอาจจะมีปัญหานะคะ ทีนี้ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ ว่าการเงินในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไง การเงินเห็นไหมถึงแม้ว่าชาวราศีมังกรจะลำบากมากหรือว่ามีปัญหาเรื่องการงานการเงินยังไงก็ตามก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือมองว่าการเงินตั้งแต่เดือนนี้ไปนับอีกไป3เดือนค่ะถึงจะราบรื่นขึ้นตอนนี้ยังต้องช่วยเหลือตัวเอง ก่อนแล้วก็ถ้ามีจะยืมเงินหรือจะกู้เงินอะไรเงี้ยยังคงลำบากอยู่แต่ว่าจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะดูแล้ว นะคะแล้วก็ให้ระวังมีปัญหาปากเสียงนะอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะในช่วงเดือนนี้ และให้ระวังใช้จ่ายไปกับเรื่องสุขภาพ นะคะ ดูสิ อาจจะต้องจัดการวางแผนเงินเงินทองทองใหม่อยู่นะนี่แต่ว่าชาวราศีมังกรเป็นคนที่ดวงถูกโฉลกกับผู้หลักผู้ใหญ่ ดวงถูกโฉลกกับคนเฒ่าคนแก่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยค่ะท่านจะช่วยหนุนนำช่วยเหลือได้นะคะเรื่องเงินเงินทองทองนี่ไงนับไปอีก 2-3 เดือนหลังจากนี้ค่ะเงินการเงินถึงจะดีขึ้นช่วงนี้อาจจะติดขัดหน่อยอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆหน่อยแล้วก็รัดเข็มขัดมากขึ้นนะคะมันอาจจะไม่ได้มีรายจ่ายแบบ ขนาดนั้นแต่มันจะต้องจ่ายในสิ่งที่จะต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะกับอีกอันนึงที่เตือนขึ้นมาคือระวังอย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันให้กับใครเรื่องเงินเงินทองทองเอกสารสัญญาให้ระวังมีปากเสียงนะคะเรื่องเงินทองนะเตือนขึ้นมาแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาเรื่องสุขภาพค่ะชาวราศีมังกร เรื่องสุขภาพเนี่ย เป็นยังไง นะคะเรื่องสุขภาพเป็นคนที่โลเลช่วงนี้โลเลมากๆเลยให้ระวังใครที่ทำงานหนักงานกลางแดดงานต้องโดนของร้อนต้องเผชิญกับควัน มลภาวะมลพิษอะไรต่างๆเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับจมูกนะคะเป็นภูมิแพ้คัดจมูกแสบจมูก นะ และก็เตือนขึ้นมาเรื่องของ ฟืนไฟนะบ้านอย่าให้มืดอย่าอยู่แต่ที่เดิมๆอะไรเดิมๆจนเกินไปค่ะเดี๋ยวจะทำให้คิดฟุ้งซ่านนะคะคิดเยอะคิดวนนะหลังจากนี้เรื่องสุขภาพบางคนอาจจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการผ่าตัด การ ไปแก้เคล็ดโดยการเสริมสวยเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรของตัวเองใหม่บางคนอาจจะได้ ทำศัลยกรรมนะคะอันนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกัน นี่ พยายาม รู้สึกว่าจะปล่อยใจตัวเองมากขึ้นแล้วค่ะอะไรที่มันเหนื่อยมันหนักมันทำให้รู้สึกกังวลอะไรแบบนี้ค่ะก็รู้สึกว่าจะล้าง ปัญหานั้นออกไปได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะสักหน่อยแล้วแหละ นะที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นอะไรแบบนี้เรียกว่าปลอบใจตัวเองนะคะ แล้วก็บางคนนะสำหรับคนที่ ไปเดินทางไกลเดินทางบ่อยๆเนี่ยอาจจะปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวได้แล้วก็เป็นหวัดนะคะตากฝนอะไรแบบนี้ให้ระวัง นะคะแค่นั้นเองนะเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเสริมดวงกันบ้างค่ะทุกคน ว่าเดือน กันยายน 2566 เนี่ยทั้งเรื่องของการงานการเงินสุขภาพเนี่ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวนะ ความสวยความงามนะความสวยความงาม อาจจะ ตกแต่งตัวเองโดยการเปลี่ยนลุคใหม่นะใส่เสื้อสีทองสีเหลืองสีอะไรที่เป็นวิบวิบวับวับหน่อยเสริมดวงให้ตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะใส่แหวนสวมแหวนก็ได้ค่ะนะไม่รู้ว่าสวมแหวนมงคลหรือสวมแหวนแบบไหนนะแต่ว่าไปเอามาเสริมดวงนะคะ นี่ไง และก็ไปตรวจสุขภาพหรือแม้แต่ ปรับเปลี่ยนลุคหน้าตาอะไรอย่างที่หมอโบบอกไปนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือช่วยเหลือคนป่วยคนเฒ่าคนแก่หรือว่าช่วยเหลือโรงพยาบาลบริจาคนะ ไหนมาดูอีกสิช่วงนี้จะรู้สึกว่าละล่องละลอยไม่มีจุดหมายปลายทางสักเท่าไหร่ค่ะหรือแม้แต่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่กล้าไม่อะไรนะมองว่าต้องมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะชาวราศีมังกรหรือถ้าใครที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยเวลาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามหรือแม้แต่ขายของหรือแม้แต่ จะไปคุยงานก็ตามหมอโบแนะนำค่ะบูชาสีผึ้งนะคะ สีผึ้งนี้เป็นสีผึ้งว่านดอกทองนะกลิ่นหอมมากๆนะคะว่านดอกทองนะหลงไหลอันนี้คือสีผึ้งนะคะเวลาใช้เนี่ยให้ใช้ ถูปากแบบนี้เลยค่ะใช้ทาปากใช้แทนลิปก็ได้แล้วก็ตรงนี้นะคะสะดือเพื่อความมั่นใจของตัวเองและ พูดอะไรไปใครก็อยากจะสนใจอยากจะหลงไหลนั่นเองค่ะถ้าคนเรามีมหานิยมมีของดีทำอะไรมันก็ราบรื่นขึ้นมันง่ายขึ้นนะคะทุกคนอันนี้หมอโบขอแนะนำเลยสำหรับคนที่ทำงานเป็นเซลล์หรือแม้แต่ทำงานกลางคืนอยากจะแนะนำมากๆเลยเพราะว่า มันได้เปรียบคนอื่นจริงๆในเรื่องของการพูดคุยคนเราเนี่ยมันต้องเจอกันก่อนอะก่อนที่จะคุยงานคุยอะไรกันได้ครั้งแรกที่เจอ ก็ต้องทำให้เขาติดอกติดใจก่อนนะคะถึงจะทำให้การงานการพูดคุยกันราบรื่นขึ้นแล้วนี่เป็นสีผึ้งนะหลงไหลพูดอะไรใครก็อยากคล้อยตามอยากหลงไหลตามนะคะถ้าใครสนใจบูชาสีผึ้งก็กดมาที่ลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะชาวราศีมังกร ทีนี้สำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็กดมาที่ลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เช่นกันนะคะก็มาดูกันมา ให้มันลึกกว่านี้อีกนะคะอันนี้เป็นภาพรวมของหลายๆคนเลยนะคะชาวราศีมังกรว่าไม่ใช่เราคนเดียวเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะหมอโบก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ